สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ รวมถึงให้ความเมตตาช่วยดูโฆษณาให้นะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ ทรงหรูดูสปอร์ตหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Chevrolet Cruze นะครับ ปี 2014 นะครับ 1.8 auto ตัวท็อปสุดเลยครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ มือเดียวป้ายแดง น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะ book service อยู่ครบนะครับ ติดประกันชั้น 2 มาให้เรียบร้อย ประกันชั้น 2 พัดเลยนะครับ พรบภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันงามๆ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ซื้อไปไม่ต้องเก็บทำอะไรแล้วครับ เรียกว่างามๆนะครับ จัดให้ในราคา 179,000 บาทนะครับ รถปี 2014 ครับ สวยๆ ขายเงินสดนะครับสำหรับคันนี้ใครชอบสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านได้เลย สวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะครับ ทรงดีสีเงาฉ่ำนะครับ รอบคันสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ คันนี้มีเบาะพับได้นะครับแต่กรณีจำเป็นจะต้องวางของทุกของใส่ของก็ทำแบบนี้ได้เลยครับ เปิดฝาท้ายพับเบาะเข้าไปข้างในได้เลย สวยสมบูรณ์นะครับ ภายในยิ่งงามมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้ใน คุณภาพของรถของเชฟโรเลตตัวนี้ก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้เลย สวยๆ สมบูรณ์ครับ เบาะแน่นๆ แนวสปอร์ต โทนในช็อกโกแลตนะครับ ก็ถ้าชอบสนใจนะครับสำหรับสมาชิกที่สนใจนะครับ ก็ไปดูรถได้เลยใครอยู่ใกล้นะครับ ตัวนี้ Center Lock Airbag ABS พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ Air Auto โอ้เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ ไว้ใจได้นะครับ เชฟตัวนี้สวยสมบูรณ์ครับ ภายในดูหรูมากๆ ออกแนวสปอร์ตซะด้วยซ้ำนะครับ พวง multifunction กระจกซ้ายขวาขึ้นลงปรับไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาก็พับไฟฟ้าครับ เอาเป็นว่าตัวนี้มีปุ่ม Push Start ด้วยครับ ครบเครื่องสมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบจริงๆนะครับ ก็เจรจาสอบถามกับน้องคนขายได้เลยครับ สามารถจะส่งให้ตรวจสอบได้ถึงหน้าบ้านครับ ท่านสามารถเช็คสภาพรถหน้าบ้านเลยครับ ผมรับประกันว่ารถคันนี้ไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ รับประกันว่าถึงบ้านท่านแน่นอนตรวจสอบเช็คสภาพ เพื่อความพึงพอใจอีกหนึ่งรอบเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับสำหรับคันนี้สวยจริงนะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบสนใจอย่างที่บอกนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับ ในส่วนของ Chevrolet Cruze นี่แหละครับ หรือ Chevrolet มีขับมีอู่มีอะไหล่แน่นอนนะครับ ยังมีคนใช้งานอยู่เยอะ แล้วก็มีอู่เฉพาะครับ ลองเช็คลองชมหาข้อมูลได้นะครับ ใน Facebook ก็มีนะครับ คลิกเลยครับ อู่ซ่อมเชฟนะครับ ขึ้นมาเป็นตับเลยครับ ก็ไปอ่าน search หาดูคอมเมนต์ หาดู preview ได้ว่าอู่ไหนเก่งอู่ไหนเนียน จัดไปเลยครับ สวยๆ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ภายในดูสวยมากๆเลยครับ หาไว้ใช้งานลองเจรจาสอบถามนะครับ เช็คเงินกับกระเป๋าถามแฟนคนที่บ้านเลยครับ ถ้าชอบถ้าใช่ไปดูรถนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อรับประกันได้เลยครับ สวยทุกจุดนะครับ อาร์คครบน็อตไม่ขยับแน่นอน หา ดูหาชมนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกนะครับสำหรับใครที่ชอบและกำลังเล็งหารถทรงสวยๆตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ 1 เป็นรถปี 2014 ด้วยครับ แล้วก็ได้ออปชั่นขนาดนี้ได้ทรงนี้ได้คุณภาพของรถรุ่นนี้ถือว่าดีงามครับ ก็อาจจะแอบดีใจได้ครับว่าเชฟไม่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ทำให้พวกเราเล่นเชฟซื้อเชฟมาใช้กันได้อย่างราคาย่อมเยานะครับ แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงแค่หาว่าอู่เก่งๆ หรืออู่เฉพาะเขาอยู่ที่ไหนครับ เข้าไปศึกษาได้ในแฟนคลับครับ แฟนคลับจะมีคอมเมนต์มีรีวิวหลายเรื่องหลายสิ่งอะไรที่ไหนถูกๆเข้าไปศึกษาได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ สวยๆ สมบูรณ์แบบนี้ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ก็อย่าลืมโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ รับประกันได้ว่ารถคันนี้สวยสมบูรณ์ซื้อไปไม่ต้องเก็บทำอะไรนะครับ ดูแลไว้ให้พร้อมสมบูรณ์แล้ว ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลย ตัวนี้ 1.8 นะครับ Push Start ตัวท็อป เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ถ้าออกไปอยู่ที่เต็นท์ก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะครับ อันนี้ราคากลางๆนะครับสำหรับพ่อค้าดิวพ่อค้านะครับ ถ้าท่านชอบสนใจนะครับ ลองโทรเจรจาเลยนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ รับรองตัดสินใจได้แน่นอนกับคุณภาพกับออปชั่นของ Chevy Cruze รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าแจ่มมากๆครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ ช่วงล่างเก็บให้สมบูรณ์ครับ ยางปี 2019 นะครับ ใช้งานได้อยู่ครับ ดอกลึก เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับ จัดเต็มครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลย สวยจริงครับคันนี้ผ้าเบรกยังอยู่แน่นๆเลยครับ เช็คเลยชมได้เลยครับ เน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานี ถ้าชอบถ้าใช่โทรเจร